สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ จะมีราคาใหม่ๆ แล้วก็โปรใหม่ๆ ในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าในแต่ละเดือนโปรของ iPhone ก็จะไม่เหมือนกันสำหรับการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ รวมไปถึงการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตเราก็จะมีมาอัปเดตให้ท่านกันทุกเดือนแบบนี้นะครับ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนนะครับมาแกะกล่องให้ดู เพื่อที่ท่านจะได้ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ หรือว่าง่ายๆนะครับจะกดติดตามช่องของเราไว้ เมื่อไหร่ที่มีโปรใหม่ๆของ iPhone นะครับท่านก็จะได้รู้โปรใหม่ก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปส่งท้ายเดือนตุลาคม วันนี้ผมมีโปรลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับของ iPhone รุ่นเล็กก็คือ iPhone 12 mini นะครับที่อยากจะมาแบ่งปันหรือว่าอยากจะมาแนะนำให้ท่านที่อยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสรุปทั้งราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับแล้วก็การซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรมาให้ได้ดูกันเหมือนเดิม ท่านอยากจะซื้อแบบไหนนะครับสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจก่อนซื้อได้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ iPhone รุ่นนี้ หรือว่าท่านที่ไม่ชอบจอใหญ่มากๆนะครับ iPhone 12 mini ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านได้ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 30 ตุลาคมปี 2021 นะครับ มาเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านแอป Lazada หรือว่าร้านจาก Lazada กันก่อนนะครับ ซึ่งร้านแรกที่นำมาให้ดูกันก็จัดจำหน่ายหรือว่าขายโดยทาง Apple เองนะครับ มาขายผ่านทาง Lazada ก็จะเป็นร้าน LazMall นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็น ซึ่ง iPhone 12 mini นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหา สามารถเอาเข้าซ่อมหรือว่าเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับ ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับ ลดราคาทุกสิ้นเดือนจนถึงต้นเดือนนะครับ ก็คือจะลดถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ จากราคาปกติ 25,900 บาทนะครับ ลดเหลือ 18,100 บาทสำหรับความจุ 64 กิก ในส่วนของการชำระเงินนะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน จ่ายเดือนละ 1,810 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับ ซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ จากร้านนี้ 18,100 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ แต่ว่าถ้าท่านกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ สินค้าหมดท่านสามารถกดที่ลิงก์สำรองได้ เดี๋ยวผมมีลิงก์สำรองให้ 2-3 ลิงก์นะครับสำหรับการสั่งซื้อ iPhone 12 mini ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 12 mini มือ 1 เครื่องศูนย์ไทยนะครับรับประกันศูนย์ 1 ปี จากราคาปกติ 25,900 บาทนะครับลดเหลือ 18,190 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับวิธีการชำระเงินไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ก็คือจะต้องชำระเต็มจำนวนนะครับหรือว่าผ่อนผ่านบัตรเครดิต 0% อันนี้ก็เป็นวิธีการจ่ายเงินของเขานะครับในส่วนของความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันแล้วก็มีประกันให้ 1 ปี ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ iPhone 12 mini จากร้านนี้ 18,190 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าของ iPhone 12 mini จาก Lazada นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันก็จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio 7 สำหรับ iPhone 12 mini นะครับจากราคาปกติ 25,900 บาท ลดราคาเหลือ 21,900 นะครับซึ่งเขาก็จัดส่งให้เราฟรีนะครับในส่วนของสีตอนนี้มีเหลือ 2 สีนะครับก็คือสีเขียวแล้วก็สีแดงความจุมี 64 กิกท่านใดสนใจอยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับไปดูกันต่อที่ร้านที่ 2 กันบ้างนะครับจาก Shopee เหมือนกันสำหรับ iPhone 12 mini มี 64 แล้วก็ 128 กิกนะครับสำหรับความจุตัวเครื่องเป็นเครื่องใหม่ประกันศูนย์ไทยทั่วประเทศนะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้น 19,600 บาท ตัวนี้เป็นความจุ 128 กิกนะครับส่วน 23,500 บาท ก็จะเป็นความจุ 256 กิกซึ่งวิธีการชำระเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ รวมไปถึงการผ่อน 0% ผ่านบัตรเครดิตนะครับถ้าจะผ่อนก็ผ่อนได้ประมาณเดือนละ 1,960 บาททั้งหมด 10 เดือน โดยที่เขาก็จัดส่งให้เราฟรีด้วยนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดก่อนซื้อนะครับสามารถเข้าไปดูกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับไปดูรายละเอียดต่างๆก่อน ถ้าเราชอบเรามั่นใจค่อยทำการสั่งซื้อ หรือว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ไปดูกันต่อที่แอปที่ 3 ที่นำมาให้ดูกันนะครับสำหรับแอป JD Central หรือว่าร้านจาก JD Central นะครับ iPhone 12 mini มีขายเฉพาะความจุ 256 กิกนะครับ 64 แล้วก็ 128 กิกตอนนี้สินค้าหมด ในส่วนของราคานะครับขายอยู่ที่ 26,090 บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อน 0% ได้สูงสุด 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละประมาณ 4,348 บาทต่อเดือนสำหรับสีมีทั้งหมด 5 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน ซึ่งถ้าท่านสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสำหรับ iPhone 12 mini ความจุ 256 กิกจากทางด้าน JD Central เราจะไปปิดท้ายกันที่ทางด้านร้าน Banana นะครับซึ่งเขาก็จะมีทั้งหน้าร้านแล้วก็เว็บไซต์ของเขาที่เราสามารถสั่งซื้อได้สำหรับ iPhone 12 mini ความจุ 64 กิกสีม่วงนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็น ราคาตอนนี้ขายอยู่ที่ 11,900 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ลิงก์ของ Banana IT หรือว่าท่านจะไปสอบถามที่หน้าร้านก็ได้นะครับแต่ว่าราคาอาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่าการสั่งซื้อออนไลน์จะถูกกว่าการไปซื้อที่หน้าร้านนะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับของ iPhone 12 mini สำหรับการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับเป็นราคาส่งท้ายเดือนตุลาคมที่ผมนำมาอัปเดตให้ท่านได้ดูนะครับส่วน iPhone รุ่นอื่นๆก็ได้อัปเดตมาทั้งหมดแล้วสำหรับเดือนนี้เดี๋ยวในเดือนหน้าเราก็จะอัปเดตโปรใหม่ๆให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับยังไงกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยสำหรับสาวกของ iPhone นะครับหรือว่าคนที่ชื่นชอบอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย TrueMove H นะครับ iPhone 12 mini ปัจจุบันมีเหลือเฉพาะความจุ 256 กิกเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์เขามีโค้ดส่วนลดมาให้ 1,000 บาทโค้ดนี้ลดได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับใส่โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาททันทีในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบเรามาดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นการย้ายค่ายออนไลน์ซื้อ iPhone 12 mini ความจุ 256 กิกได้ที่ราคา 10,700 บาทซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับประมาณ 3,000 บาทส่วนลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 14,700 โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบนะครับแบบแรกซื้อได้ในราคา 14,700 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับแบบที่ 2 ก็ 16,200 แล้วก็แบบที่ 3 18,700 บาทซึ่งแต่ละโปรค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรส่วนลูกค้าปัจจุบัน TrueMove H นะครับแบบรายเดือนที่ใช้งานมามากกว่า 12 เดือนขึ้นไปซื้อได้ในราคา 14,700 บาทโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็คนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา 14,700 เหมือนกันซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 28,300 บาทสำหรับความจุ 256 กิกซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True นะครับดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 12 mini ความจุ 64 กิกราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับซื้อได้ในราคา 8,900 บาทเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับโปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 12,000 บาทนะครับถัดลงมาก็จะเป็นโปรรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,900 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 13,000 บาทนะครับแล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 12,900 โปร 599 ซื้อได้ราคา 13,400 บาท รายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 12 mini ปัจจุบันนะครับความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกตอนนี้สินค้าหมด ถ้าจะมีก็จะเป็น 256 กิกนะครับแล้วก็จะเหลือเฉพาะสีแดงเท่านั้น แต่ว่ามาดูรายละเอียดโปรนิดนึงนะครับสำหรับความจุ 64 กิกซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 8,700 บาท จะเป็นสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับส่วนลูกค้า AIS Hot Deal ซื้อได้ราคา 13,700 บาท ที่จะลดราคาถูกหน่อยก็จะเป็นสำหรับลูกค้า Cellnet ของเขานะครับสัญญา 12 เดือนซื้อ iPhone 12 mini ได้ในราคา 7,700 โปร AIS Best Buy ซื้อได้ในราคา 8,700 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับแล้วก็แบบไม่ติดสัญญาก็ 21,400 เครื่องเปล่า 25,900 บาท แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้สินค้าหมดนะครับสำหรับ iPhone 12 mini จากทางด้านค่าย AIS แต่ว่ายังไงนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อจริงๆ ผมแนะนำให้ไปสอบถามที่หน้าร้านนะครับหรือว่าที่ช็อปของเขาว่า iPhone 12 mini มีไหมนะครับแต่ว่านี่เป็นที่เขาอัปเดตจากทางด้านเว็บไซต์ของเขาสินค้าหมดนะครับทั้ง 64 แล้วก็ 128 กิกยังไงแล้วถ้าท่านอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ศูนย์ AIS ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 12 mini นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่าหรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตที่ผมได้รวบรวมราคามาให้ดูกันวันนี้ ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ